ตีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ้าทำไมตีออกแต่ซ้าย ห่วยไอ้ขวา ตาม โดนอีกแล้ว <laughs> คางดำนะ เต็มปากอายะตัวเล็กตัวน้อยอุ้ยสุด <laughs> ฝากไว้ด้วยครับผมนี่ มันกัดเข้าเต็มปากนะเมื่อกี้เนี่ยเหยื่ออยู่ในปากเลยสะบัดหลุดครับผม นี่ปลาแหวนปลาแหวนข้างทาง ฝากไว้ด้วยครับผมคางดำ สุดยอดมากครับ